เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเราดูจิตตัวเองได้ถูกได้ตรงโดยไม่มีการคิดเข้าข้างตัวเองเลยเอาง่ายๆอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันอย่าเพิ่งไปดูจิตนะดูให้ได้ก่อนตัดสินให้ถูกก่อนนะว่า ตอนนี้เรากำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกอยู่ถ้าหากว่าเราสามารถบอกได้ถูกว่าขณะนี้หายใจเข้าหรือหายใจออกอยู่เราก็จะสามารถตัดสินได้เช่นกันว่าขณะนี้เรามีความพอใจหรือไม่มีความพอใจกับลมหายใจในระลอกนั้นๆนะถ้าหากว่ามีความพอใจมันมันก็แปลว่าหายใจเข้าแล้วมีความสุขหายใจออกแล้วมีความสุขแต่ถ้าหากหายใจเข้าอึดอัดหายใจออกอึดอัดด้วยความคิดเพ่งมากเกินไปหรือว่าบังคับตัวเองมากเกินไปก็ให้มองก็ให้รู้ว่าลมหายใจนั้นนำความทุกข์มาสู่ตัวเรานะครับถ้าหากว่าเห็นความสุขเห็นความทุกข์อันเกิดจากลมหายใจเข้าออกได้เราจะเริ่มมีความสามารถที่จะมองอะไรละเอียดอ่อนหรือประณีตยิ่งกว่านั้นคือสภาพจิตใจที่มันมีความฟุ้งซ่านหรือมันมีความสงบโดยทั่วไปถ้าหากว่าหายใจเข้ามีความสุขหายใจออกมีความสุขนะจิตจะกระเดียดไปในทางมีความประณีตมีความสงบ แต่ถ้าหากว่าหายใจเข้าหายใจออกมีความรู้สึกเป็นทุกข์มีความอึดอัดนะตรงนั้นก็จะสามารถเห็นเข้าไปนะว่าจิตมีความฟุ้งซ่านจิตมีความรู้สึกกระสับกระส่ายนะ นี่แหละตรงนี้แหละมันสามารถเห็นได้ชัดๆแน่ๆเลยว่าถูกต้องแน่นอนนะถูกต้องตรงตามภาวะแน่นอนไม่ผิดแน่นอนนะแต่ถ้าขึ้นมาอยู่ๆไปดูจิตเลยไปดูสภาพว่าตอนนี้กำลังเป็นยังไงมันก็เกิดความสงสัยขึ้นมากันทุกรายนั่นแหละนะเอาตามลำดับของสติปัฏฐานที่พระพุทธเจ้าประทานแนวทางไว้จะดีกว่านะครับ